คลิปในวันนี้เราทำการใช้ Akinator นะครับ Akinator คืออะไร Akinator คือคล้ายๆกับจินนี่ที่สามารถบอกเราได้ว่าสิ่งที่เราเดานั้นคืออะไร มันจะทำการเดาจนกว่า มันจะบอกว่าสิ่งที่เราคิดคือตัวอะไรขึ้นมานะครับผมนะคลิปนี้เป็นไงผมใช้ Akinator นั้นหาตัวละครใน Minecraft ได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับถึง หนึ่งพัน ไลค์ และคำถามในวันนี้คือถ้าเกิดพวกคุณมีจินนี่พวกคุณจะให้จินนี่หาอะไรให้คุณ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ วันนี้เราทำการมาลองเล่นเกม Akinator นะครับ ซึ่ง Akinator เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับบอทเว้ย ซึ่งบอทตัวเนี้ยมันตอบถามในตัวละครได้เกือบทุกอย่าง อ่ะในวันนี้นะครับเราจะถามคำถามเกี่ยวกับ Minecraft ตัวละครใน Minecraft กับ Akinator กัน มาดูกันดีกว่า ไป วันนี้สิ่งที่ผมจะเอาตัวแรกนะครับ คือ Warden นะครับ มาดูว่า Akinator ตอบเรื่อง Warden หรือเปล่านะครับผมไปกด Character โอเค Character นี่เป็นผู้หญิงหรือเปล่า Warden ไม่น่าเป็นผู้หญิง Warden ไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ Warden เป็นสัตว์ประหลาด และ character เนี่ยเป็นคนจริงหรือเปล่า ไม่ใช่คนจริงครับ Warden Warden ผู้คุมขังไม่ใช่คนจริง เดินสองขาหรือเปล่า ใช่ครับมามันพูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่า มันไม่ได้พูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ Warden มีผมไหมคือมันไม่หงอนอะมันไม่น่ามีผมไม่ใช่ไม่น่าใช่ผม ใส่เสื้อไหม Warden ไม่ใส่เสื้อนะครับ ร่างโป๊เปลือย มาจากเกมสยองขวัญ ไม่ไม่ได้มาจากเกมสยองขวัญ มาจากเกมใช่ไหม ใช่ครับ มาจากเกม Is your character related to music ก็คือว่ามีปฏิสนธิกับเสียงเพลงหรือเปล่า เอาจริงมันก็มีนะ ผมตอบว่า probably แล้วกันนะครับ อาจจะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงก็คือมันจะเดินไปตามเสียง เป็นหุ่นยนต์ไหม ไม่ใช่หุ่นยนต์ เป็น monster ไหม ใช่ monster มาจาก Rival Aether Fighter ไม่ใช่ครับ มาจากเกม Minecraft Roblox ไม่ลิงก์กับ Roblox เลย character ของคุณเป็นพวกชั่วร้ายใช่ไหม คุณ Warden มันไม่น่าใช่ชั่วร้ายป่ะ มันดูแบบ มันเป็น monster คือมันปกป้องเมืองโบราณอะเอาจริงๆ ผมตอบว่า probably แล้วกันนะอาจจะ character สี black หรือเปล่า มันสีดำเปล่าวะ เนี่ยผมว่ามันก็มันก็ดำไหมมันก็ดำดำอยู่นะ มันก็ มันก็ดำอยู่นะ Member Team Sky ไม่ใช่ครับ ลิงก์กับ Minecraft ไหม ใช่ครับ เฮ้ย มันเริ่มรู้แล้วป่ะ Enderman โอเค แม่งเดาผิด หรือว่าผมอาจจะใส่ผิดก็ได้ แต่มันเดาผิดผมรู้แค่นี้แหละ ไม่ใช่ Enderman น้องชาย กดต่อ อ่ะ character ตัวใหญ่ไหม ใช่ตัวใหญ่ครับ มีปีกไหม ไม่มีปีก มาจาก Minecraft ใช่ครับ ผมว่ามันเดามั่วแล้วเอาจริง ผมว่า Akinator มันเดามั่วแล้ว ไม่มีปากไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ มันมีปากวะ ไม่มีปากดิเออ เออผมว่ามันเริ่มมันเริ่มเดามั่ว Akinator อ๋อนู Minecraft ไอเนี่ยผมบอกผมว่าเชียวแม่งเดามั่วโอเค สรุปก็คือ Warden มันอาจจะคิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน โอเคครับมา ตอนนี้ผมจะเอา Notch นะครับ Notch ในเกม Minecraft มาดูกันว่า Notch เนี่ยถูกหรือเปล่า เป็นผู้หญิงไหม ไม่ใช่ผู้หญิงครับ เป็นคนจริงไหม ใช่คนจริงครับ อายุมากกว่า สามสิบ ต้องครับผม เป็นนักเตะบอลไหม ไม่ครับ อยู่ในอเมริกา Notch อยู่สวีเดนจ้า ตายยัง ยังไม่ตายครับนะเป็นนักการเมือง ไม่ใช่เลย อยู่ยุโรป ใช่ครับ อยู่ยุโรป Notch อยู่สวีเดนครับ อยู่ยุโรป มาจาก โอ้โห สแกนดิเนแถบสแกนดิเนเวีย กูจะรู้ไหมมึงอยู่สแกนดิเนเวียหรือเปล่า นี่ประเทศนอร์ติกตั้งอยู่บนคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย โอเคแปลว่ามันอยู่สแกนดิเนเวียเป็นคนสวีด Swedish สวีเดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มได้แล้วว่ะมันเริ่มได้แล้วว่ะเกี่ยวกับครอบครัวของกษัตริย์หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวครอบครัวกษัตริย์เลยทำงานกับรายการทีวีไม่เกี่ยวลิงก์กับวิดีโอเกมใช่ครับทำกับบริษัทโมแจงเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันฉลาดว่ะรอบนี้ใช่มีผมยาวไหมว่าผมมันผมมันสั้นป่าวะน็อตผมจำได้ว่าน้องมันผมสั้นนะ
Hello.
ไม่มันไม่มีผม <laughs> มันไม่มีผม น็อต โอ้โหรอบนี้มันเดาถูกมันเดาน็อตถูกรอบนี้มันเดาน็อตถูกมันฉลาดเย้มันฉลาดโอเคมามันชนะผมมันชนะผมรอบนี้มันชนะผมมันชนะผมรอบนี้ฝากไว้ โอเคต่อไปผมคิดว่าผมน่าจะเอาพี่แป้งดีกว่าครับพี่แป้งพี่แป้งซีบิงซีบิงผมขอลองเอาซีบิงดูผมอยากรู้ว่ามันจะรู้จักแบบคนไทยหรือเปล่าเอาซีบิงเรื่องนะซีบิงนี่ผมจะเป็นตัวเปิดง่ายๆมากรู้จักคุณเป็นกรณีพิเศษไหม เออไม่น่าจะรู้จักผมนะพี่แป้งแค่มีเพื่อนในเฟซแต่ว่าไม่เคยคุยกัน character คนมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงครับเป็นนักร้องไม่ใช่ครับนักร้องเป็น youtuber ใช่เป็น youtuber เป็นเกมเมอร์ใช่ครับผมบอลผมบอลไหมเหรอพี่แป้งไม่นะไม่บอลไม่บอลไม่บอลน้ำตาลจำได้ละทำเฮลิคอปเตอร์ตกไหม ขอร้องละมาจากเวเนซุเอลาหรือเปล่าไม่โว้ยเกี่ยวอะไรกับหมาป่าหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับหมาป่าเลยภาษาพูดภาษาอังกฤษไหมไม่ครับภาษาไทย <laughs> มากับลิงก์กับโครเอเชียไหมคืออะไรกูยังไม่รู้เลย เล่น Roblox ไหมใช่พี่แป้งเล่น Roblox ครับพี่แป้งเกี่ยวกับแพนด้าหรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวอ่ะมาจากโรมันไหมพี่แป้งมาจากโรมัน <laughs> มาจากไทยไหมใช่ครับมาจากไทยมี sub มากกว่าสิบล้านไหมใช่ครับเฮ้ยมันเริ่มรู้ป่าวะ character มีผมสีเทาไหมไม่ใช่ผมสีเทานะพี่แป้งเล่น The Sims สามไหมเคยป่าวะอันนั้นเป็นจาก The Sims สี่กับ The Sims สอง <laughs> ไม่เคยโว้ยมีแมวไหมมีนาซาน่าจะใช่เฮ้ย โอ้ยเชี่ยมันตอบได้ว่ะเฮ้ยมันตอบได้ว่ะใช่ครับอ่าใช่เย้ เดาถูกอ่ะลองเดากูดิ <laughs> เดี๋ยวผมจะให้มันลองเดาผมนะผมผมคิดว่าผมเริ่มสนุกกับมันแล้วว่ะน้องๆลองลองลองให้มันเดาผมดีกว่าไปมีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงครับนะเป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้ชายมาลองให้มันเดาผมให้มันเดาผมดูทำ YouTube ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษทำไมครับอ่าไทยทำไมครับครับอยู่ที่โอ้โหที่ไหนวะเนี่ยอยู่โรมันไม่ใช่กูไม่ได้อยู่โรมันกูไม่ได้อยู่ยุโรปด้วยโอ้อินเดีย <laughs> น่าอินเดียเหรอไม่ใช่ทำแอนิเมชันไม่เป็นมุสลิมไหมไม่กูไม่เคยลักษณะคล้ายมนุษย์ไหมก็กูเป็นมนุษย์อะเป็นคนเวียดนามไม่เป็นคน <laughs> ไม่ใช่เป็นคนฟิลิปปินส์เหรอไม่อเมริกากูบอกไม่ใช่ย่ายูเอยูยูเป็นคนไทยใช่ครับคนไทยเคยมีผมสีแดงไหมผมมันมีผมสีแดงแต่ผมตอบไม่ใช่แล้วกันถ้าตัวละครผมนะใส่สูทไหมไม่ได้ใส่สูทครับฟอบมาจาก Thunder Clan ไหมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เลยครับเล่น Roblox ไหม อาจารย์ครับเรียกว่าผมเคยเล่นดีกว่าเกี่ยวกับเพลงไหมไม่เกี่ยวเลยครับ <laughs> อ้วนหรือเปล่าอ้วนไหมว่าเอาเป็นว่าไม่อ้วนแล้วกันเล่น Five Nights Freddy ไหมไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เล่น Five Nights Tackle
Hello.
<laughs> No ไอสัตว์ไม่ใช่กู เฮ้ย ไม่ใช่กูแท็กเกิลซีวัตคาร์ลอส พี บี เอ็ม มิสเตอร์ซีโร่สกิททีวีเกมมิ่งวิดพันคัชชาวันทูเพย์เด็กละอ่อนยังมี ไหน Thanks for watching ดูดิมันจะมีกูไหมไม่ได้อยู่ในนี้คุณ <laughs> มึง ใช่กูไหน มีไหมถ้าเกิดมันไม่มีนี่ผมบอกเลยว่าผมร้องไห้อยู่นะยัยมันมีว่ะมันมีว่ะเฮ้ยมันมีได้ไงอ่ะโอ้แกชนะชนะสินะ เดี๋ยวขอเอาตัวละครใน Minecraft เหมือนเดิมดีกว่าครับตัวละครใน Minecraft รอบนี้สิ่งที่ผมจะเอานะครับมันจะเป็นตัวที่แบบว่ายากนิดนึงซึ่งรอบนี้ผมจะลองตัวละครจาก mod นะครับนั่นคือเจ้า Rich นะครับ Rich จาก Twilight Forest นะครับผมมันคือพี่พี่โครงกระดูกสุดโหดของเรานะครับผมไม่รู้ว่าพี่แก Akinator เนี่ยจะรู้จักเกี่ยวกับตัวละครใน mod Minecraft หรือเปล่าแต่ mod มันดังอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการตอบนะครับมีผมไหม Rich ไม่มีผมนะจ๊ะมาจากเกมผีไม่ใช่ครับเกม Minecraft ใส่เสื้อไหม Rich ใส่เสื้อนะใส่เสื้อใส่เสื้อเป็นสัตว์ไม่ใช่มีพลังพิเศษใช่ครับ Rich มีเวทมนต์มาจากอนิเมะไหมไม่ใช่ครับมาจากหนังเหรอก็ไม่ใช่อีกใส่หมวกไหมมันใส่ crown อ่ะใส่แบบมงกุฎอ่ะนับเป็นหมวกปะอ่ะนับก็ได้อ่ะเกี่ยวกับ Akinator ไหมไม่ใช่มาจากเกมใช่ไหมใช่แล้วมาจากเกมดูได้ไงเนี่ยเราเล่นเราเล่นตัวนี้ไหมไม่ได้เล่นครับเกี่ยวกับ Minecraft เอ้ยเกี่ยวแล้วเริ่มเกี่ยวแล้วมาเล่น Akinator ไหมชิบหายแล้ว Minecraft เกี่ยวอะไรกับ Akinator มีชื่อมีเลขอยู่ใน nickname ไหมไม่มีครับต่อสู้ระยะใกล้ไหมไม่ต่อสู้ระยะใกล้ครับเป็นราชาไหมมันใส่มงกุฎเอาเป็นราชาราชาเวทมนต์เป็น last boss ในเกมไหมไม่ใช่ last boss ครับเป็นบอสธรรมดาตัวเล็กไหมตัวเล็กอยู่ก็ตัวเขาคนอะเป็น skeleton ไหมใช่ครับเฮ้ย King Multiverse Sand Undertale เอ ยู ไม่ต่อแล้วด้วยไหนมาดูดิมันเดาอะไรบ้างเออเลยสี่ศูนย์สี่ King Multiverse Sand Minecraft Dungeon ไม่ตรงสักอัน <laughs> ขอร้องละไหนขอดูดิ Lich มันมีหรือเปล่า Lich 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 ไม่มีครับโอเคแปลว่าผมผิดเองแหละไม่อยู่ใน list โอเคผมผิดเองแหละช่างมันเถอะ อันนี้ดีกว่าผมไม่ผมขอแบบอะไรที่มันแบบว่าชิลๆบ้างเป็น object ดีกว่าเป็นสิ่งของดีกว่าเป็นสิ่งของคือมันมี character ใช่ไหมมี object animals อ่ะผมจะเอาเป็นสิ่งของนะครับสิ่งของนี้ที่ผมจะหยิบออกมานะครับผมมันคือ pickaxe อันนี้มันเราจะดูว่าเขาจะรู้จัก pickaxe หรือเปล่านะครับมันเกี่ยวกับเรื่องเซ็กไหม มันเกี่ยวกับไฟฟ้าไหมไม่ pickaxe pickaxe ไม่เกี่ยวกับไฟฟ้าเป็นผลไม้ไม่ใช่ไม่ใช่ผลไม้มันเข้าไปในปากได้ไหม ไม่ใช่ไม่ได้ซื้อได้ไหมอาจจะซื้อได้มันนุ่มไหมแข็ง ใหญ่กว่าเท้าไหม จะไปตัดสรู้ไหมอ่ะใหญ่กว่าเท้าแล้วกัน pickaxe อ่ะ มันเปิดหรือปิดได้ไหมเปิดปิดไม่ได้จ้ะสร้างจากไม้อืมใช่สร้างจากไม้มีบางส่วนมีสี่ขาขอร้องละเป็นส่วนหนึ่งของกองทหาร <laughs> pickaxe ตีหัวคนได้ปะใช้กับมือไหมใช่ครับใช้กับมือสร้างมาเพื่อดนตรีไม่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 เป็นอาวุธจริงๆมันก็ตีหัวคนได้นะเป็นอาวุธเวทมนต์ขอร้องละมันมาจากโดฟุสไม่ใช่ จากสร้างจากเหล็ก ใช่ มีส่วนหนึ่งสร้างจากเหล็กด้วย ตัดได้ไหม ตัดไม่ได้เอาไว้ขุด ใช้ได้ถาวรไหม infinite ไม่ครับ ไม่ใช่ ยิงกระสุนเพลิงได้ไหม ว่าเพิ่งเริ่มมั่วซั่วแล้ว อ่ะ ไม่ มันสร้างบ้านให้คุณได้ไหม อาจจะ อาจจะสร้างบ้านได้พูดอาจจะดีกว่า มันเหมือนค้อนไหม ใช่ครับ มันเหมือนค้อนแต่มันไม่ใช่ค้อนนะดิ มันมีกระดูกไหม มันจะมีกระดูกได้ไงล่ะ มันสามารถซื้อในพลาสติกคอนเทนไม่ได้โว้ย มันคือค้อน
Hello.
ไม่ไอ้โง่ มันคือ pickaxe พวกแกชนะฉันแล้วสินะ ในที่สุดแกก็ชนะฉัน ผมก็ชนะ Akinator มาหลายรอบแล้วนะ จริงๆ รอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการลองลิงก์กับสิ่งที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ นั่นก็คือนายก นายก นายกของเรานะครับ นายกที่ รู้ๆกันอยู่ เราจะลองให้ Akinator ทายท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดูนะครับว่า Akinator เนี่ยสามารถที่จะเดาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชุดได้หรือเปล่านี่ครับนะมามีอยู่จริงไหมมีอยู่จริงครับโอเคครับอันนี้รอบสุดท้ายแล้วเป็นผู้หญิงไหมไม่ใช่ครับมาทำ YouTube ไหมไม่ใช่ครับไม่ทำ YouTube เกี่ยวกับฟุตบอลไม่เกี่ยวกับฟุตบอลเลยครับอายุมากกว่าสามสิบห้า yes sir ตายยัง อยู่ในอเมริกาไหมไม่อยู่ที่ไทย เกี่ยวกับการเมืองใช่ครับ เป็นคนยุโรปไม่ใช่คนยุโรปเป็นมุสลิมประยุทธ์มุสลิม character คุณเป็นสิ่งน่ารังเกียจไหม abomination นะครับแปลว่าสิ่งน่ารังเกียจความขยะแขยงความรังเกียจสำหรับผมคือใช่ มันอาศัยอยู่ที่ประเทศคุณไหมใช่ครับ อยู่ที่เอเชียเหรอใช่ครับ เกี่ยวข้องกับ Life is Strange ไหมไม่เกี่ยวครับ เป็นคนฟิลิปปินส์ไม่ใช่ครับ เป็นผู้นำเป็นผู้นำประเทศตัวเอง ตอนที่เกิดวิกฤตทางการเงิน ใช่ ตอนนี้ก็วิกฤตทางการเงินมา เป็นคนไทยไหมใช่ว่ามันเริ่มมันเริ่มถูกแล้วมันเริ่มแปลถูกแล้ว Elect as a president in สองพันสิบห้า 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 พยุสมายัง ใช่ครับพยุสมาแล้วพยุสจาโน ว้าวเจ้าถูกได้ไงวะ I hate you.